มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ต่อนนี้ไปตั้งใจสมาทานศีล ถือว่าวันนี้เป็นศีล กรณีพิเศษส่วนหนึ่งคือเราจะร่วมกัน สร้าง รวบรวมจตุปัจจัยเพื่อสร้าง อาคาร โรงพยาบาลอำเภอสังคม ที่ ยังมีปัญหายังจตุปัจจัยใจยังขาดอยู่พวกเราได้มาร่วมมารวมกัน มา เอาปัจจัย เพื่อจะร่วมสมทบให้อาคารหลังนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเพื่อ ความผาสุกเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนชุมชน ในละแวกนี้ หรือว่า ทั่วโลกนะ คำว่าทั่วโลกคำนี้ใครก็ว่า ฝรั่งชาติไหน ใครก็ตามมาเจ็บไข้ได้ป่วย มาในเขตอำเภอสังคมเขาก็ต้องเอามาที่โรงพยาบาลอำเภอสังคม อำเภอสังคมก็จะต้องดูแลรักษาเป็นอันดับละเป็นอันดับแรกเป็นด่านแรกนะ เพราะนั้นจึงมีประโยชน์ต่อคนทั่วโลกนะไม่พูดอย่างนั้นไม่น่าผิดนะ เพราะนั้นพวกเราได้มาร่วมมารวมกันเสียสละทุนทรัพย์ในวันนี้ ก่อนที่พวกเราจะถวายผ้าป่าสามัคคี ในวันนี้พวกเราก็ ไหว้พระและก็สมาทานศีลชำระกายวาจาให้เรียบร้อยให้สะอาดซะก่อน คำว่าสะอาดคำนี้ก็มีคนถามหลวงพ่อจะทำกายวาจาให้สะอาดทำยังไง กายวาจาสะอาดก็คือไม่ใช่ไปอาบน้ำนะลูกหลานนะ คล้ายๆว่าประพฤติตน ให้เป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดี แต่ว่าศีลนี่ก็คือทำดีพูดดี แต่ว่าใจนั้นต้องคิดดีซะก่อนละจึงจะทำดีและพูดดีได้นะ ถ้าหากว่าใจของเราคิดไม่ดีเวลากระทำออกไปมันก็ต้องไม่ดีเวลาพูดออกไปก็ต้องไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราจึงทำใจซะก่อนเป็นอันดับแรกนะมาสร้างบุญสร้างกุศล คือชำระกายก็คือเราไม่คิดฆ่าขัดไม่คิดฆ่ากัน ไม่คิดฆ่าสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยไม่คิดฆ่านะนี่เรามา นั่งอยู่ที่นี่นะแปลว่าเราไม่คิดฆ่าละ ถึงจะมด เป็นยุงก็ตามเราจะไม่คิดฆ่านะ เราก็ไม่คิดขโมย แล้วก็ไม่คิดละลาบละล้วงในสามีภรรยาลูกหลานของคนอื่นเขาที่ผิดประเวณีผิดศีลธรรม เราจะไม่โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขา คือ เราจะไม่ ผิดประเวณีในสามีภรรยาของคนอื่นเขา เราจะไม่กินเหล้า อันนี้แปลว่า กายสำรวมกายนะทำกายให้สะอาดแล้วเนี่ยนะ ข้อที่หนึ่งไม่คิดฆ่าข้อที่สองไม่คิดขโมย ข้อที่สามเคารพสิทธิภรรยาสามีภรรยาลูกหลานคนอื่น ข้อที่สี่ ไม่ดื่มสุรา นี่แหละอันนี้แปลว่าสำลักกายให้เรียบร้อย สำลักวาจาล่ะไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดหาสาระประโยชน์ไม่ได้ไม่ยุยงส่งให้คนอื่นแตกกันสามัคแตกสามัคคีกัน อันนี้แปลว่าสำระใจนะ สรุปแล้วก็คือคิดดีทำดีพูดดีนะ ทำดีพูดดีนี่แหละชำระ แปลว่าชำระกายวาจาให้เรียบร้อยนะ ทำดีพูดดี เพราะนั้นพวกเรากำลังจะ ทำดีพูดดีในขณะนี้นะ เมื่อเราทำดีพูดดีแล้วนะ บุญกุศลที่พวกเราจะถวายทานในขั้นตอนต่อไป บุญกุศลก็จะไหลทะลักเข้ามาสู่จิตใจของพวกเราเพราะพวกเราทำดีพูดดีนะ และก็คิดดีอีกต่างหาก เพราะนั้นบุญกุศลจะเต็มเปี่ยม ด้วยใจของเรา ใจของเราจะเป็นคลังของบุญหลั่งไหลเข้าไปแต่เราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วใจของเราก็เป็นคลังของบาปเหมือนกันนะลูกหลานนะ รับความชั่วเข้าสู่จิตใจมีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายถ้าหากว่าจิตใจของเราคิดชั่วนะถ้าเราจิตใจของเราคิดดีนะ ทำออกไปก็ดีพูดออกไปก็ดีสิ่งที่มันดีไหลทะลักเข้ามาสู่จิตใจของเราเราก็จะมีแต่ความร่มเย็นผาสุขทำอะไรออกไป ก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความ อยู่เย็นเป็นสุขตลอด จนถึงพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร นี่แหละหลักธรรมคำสอนเรื่องบุญกุศลที่เข้ามาสู่จิตใจเป็นอย่างนั้นนะศรัทธาญาติโยมเอาต่อนนี้ไปหลวงพ่อจะเป็นผู้พานำสมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทาเย
สาธุ
เอาตอนนี้ไป ลูกหลานผู้ใดถ่ายรูปที่มีแฟลชต้องหยุดซะก่อนนะ <coughs> มันเข้าตาหลวงพ่อนะถึงหลวงพ่อจะหลับตามก็ยังเลื่อมตาอยู่ <laughs> วันนี้นะว่าเป็นวันมงคลมหามงคลยิ่งวันนี้เป็นวันที่เป็นวันอาทิตย์ที่21 พฤษภาคมพุทธศักราช 2560 วันนี้พวกเราได้มาร่วมมารวมกันทอดผ้าป่าสามัคคีนะ ที่ โรงพยาบาลอำเภอสังคมแต่หลวงพ่อได้ดู รู้ยอดคร่าวๆนะ แต่เมื่อหลวงพ่อพูดจบแล้วหลวงพ่อก็คงจะ ได้รับยอด ขึ้นมาอีกแต่เดี๋ยวนี้ ที่ยอดคร่าวๆเนี่ย ที่รวบรวมไปแล้วนะเป็นเงิน8 ล้านกว่าบาทนะลูกหลานนะ แต่ยังไม่นิ่งนะเดี๋ยวหลวงพ่อพูดจบแล้วหลวงพ่อคงจะประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง เพียงแค่นี้หลวงพ่อเองก็ <laughs> รู้สึกว่าอบอุ่นจากน้ำใจพี่น้องประชาชน ทุกหมู่ทุกเหล่าที่ได้มาร่วมมารวมกันเห็นประโยชน์สาธารณประโยชน์เพราะโรงพยาบาลเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วไม่เป็นประโยชน์ของผู้หนึ่งผู้ใดเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน คนทั่วโลกอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวโอ้ทำไมหลวงพ่อว่าคนทั่วโลกเอ้า ฝรั่งอยู่มุมโลกไหนก็ตามนะหรือท่านผู้ใดอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าหามาเจ็บไข้ได้ป่วยในละแวกนี้ เขาก็จะต้องนำส่งโรงพยาบาลอำเภอสังคมอำเภอสังคมของเราก็จะต้องปฐมพยาบาลเป็นด่านแรกหรือรักษาไปจนตลอด จนกว่าชีวิตของท่านผู้นั้น จะหาไม่เพราะว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยนะนี่แหละหลวงพ่อจึงบอกว่าโรงพยาบาลอำเภอสังคมมิใช่ว่าเป็นของพี่น้อง ลูกหลานของอำเภอสังคมเท่านั้นเป็นสาธารณประโยชน์คนทั้งโลกเพราะนั้นพวกเราได้มาร่วมมารวมกันเสียสละทุนทรัพย์มากน้อยเพื่อให้กับโรงพยาบาลอำเภอสังคมหลวงพ่อมั่นใจว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ เพราะนั้นหลวงพ่อเองไม่ได้มองข้ามเรื่องโรงพยาบาลการศึกษาของประเทศของคนในชาติถึงผมหลวงพ่อจะเป็นพระอยู่ในป่าดงพงไพร หลวงพ่อก็จะได้มองดู อย่างหลวงพ่อเล็กก็เหมือนกันสร้างโรงพยาบาลในเขตอำเภอสังคมไม่รู้ว่ากี่โรงเรียนหลวงพ่อเองก็นับมากทีเดียวที่ให้อาคารเรียนเพราะอะไรเพราะหลวงพ่อบอกว่า อันดับแรกเรียกลูกหลานเกิดขึ้นมาแล้วไม่ได้รับการศึกษาที่ดี เด็กของเราคนของเราคนในชาติของเราโง่เง่าเต่าตุ่นเพราะไม่ได้รับการศึกษาที่ดีแล้วประเทศชาติจะพัฒนาไปได้อย่างไร อันนี้อันดับแรกหลวงพ่อจึงเน้นไปทางโรงเรียนไหนๆไปดูแล้วชำรุดทรุดโทรม ถ้าครูพวกพระครูหรือชาวบ้านเข้ามาขอหลวงพ่อก็ให้ความใส่ใจสนใจไปสร้างอาคารเรียนให้กับเขาเพราะเขาจะได้ลูกหลานทั้งหลายจะได้รับการศึกษาครูบาอาจารย์มีกำลังใจและก็ชาวบ้านก็อบอุ่นเพราะโรงเรียนเขาดีเพราะนั้นส่วนนี้ก็หลวงพ่อไม่ได้มองข้ามการศึกษาของลูกของหลานแต่กับพร้อมกันถึงจะพวกเราจะมั่งมีสีสุขร่ำรวยความรู้สูงฉลาดขนาดไหนก็ตามแต่อีกสักวันหนึ่งพวกเราจะต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะนั้นโรงพยาบาลก็เป็นสิ่งจำเป็นสำคัญอย่างวันนี่แหละอย่างโรงพยาบาล ศรีนครินทร์ โรงพยาบาลอำเภอจังหวัดขอนแก่นโรงพยาบาลศรีนครินทร์นั้นหลวงพ่อก็ได้ไปตั้งมูลนิธิตั้งชื่อว่ามูลนิธิหออภิบาลสงฆ์หลวงปู่มั่นโพริทัตโตหลวงพ่อได้เป็นประธานมูลนิธิมานี่เป็นสมัยที่3และคณะสัตยาญาติโยมคือปีครั้งละ3ครั้งละ4ปีนะเป็นสมัยครั้งที่3แล้วนะแต่หลวงพ่อเองก็ไม่ได้สมัครใจเป็นครั้งแรกก็เป็นเพียงเพื่อคัดตาทัพนะ แต่ต่อมาแล้วเขาเห็นว่าหลวงพ่อเป็นผู้ใส่ใจสนใจ ให้การดูแลพระสงฆ์เขาก็เลยให้เป็นอีกหลวงพ่อก็เอาเห็นว่าเป็นประโยชน์ หลวงพ่อก็คงจะรับสมัยที่3แล้วคงจะถอยอีกเหมือนกันนะเพราะอะไรเพราะว่าหลวงพ่ออายุ72ปีแล้วนะคณะสัตยาญาติโยมคงจะถอยเรื่องสาธารณประโยชน์แต่ถึงยังไงก็ไม่ได้มองไม่ได้ทิ้งเพราะเห็นว่าประโยชน์ประเทศชาติบ้านเมืองพระสงฆ์นะนี่ก็นี่แหละโรงพยาบาลศูนย์อุดรก็เหมือนกันหลวงพ่อก็เป็นประธาน ประธานมูลนิธิอีกเหมือนกันที่โรงพยาบาล ศูนย์อุดรเพื่อสงฆ์อาพาธนะและก็พร้อมกันไม่ใช่แต่สงฆ์อาพาธเท่านั้น เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือของแพทย์ของโรงพยาบาลรถพยาบาล ไม่รู้กี่คันเหมือนกันนะและก็เครื่องไม้เครื่องมือของโรงพยาบาลก็ไม่รู้กี่เครื่องแต่ขณะนี้นะที่โรงพยาบาลขอนแก่นเขาก็เข้ามาขอหลวงพ่อขอเครื่องทำตาพวกเป็นเบาหวานขึ้นตานะ คราวนี้เขาก็บอกว่า เครื่องเขาใช้มา10 ปีแล้วหลวงพ่อ เพราะเครื่องมือตัวนี้มีความจำเป็นสำคัญเพราะเบาหวานเนี่ยถ้าหากว่าเครื่องมือไม่ดีทำให้ตาบอดได้ง่าย หลวงพ่อก็มันเป็นประโยชน์แต่หลวงพ่อก็มาดูกระเป๋าตนเองในกระเป๋าวัดนะ เพราะนั้นหลวงพ่อก็เลยดูเอา น่าจะเป็นไปได้ราคากัน2 ล้าน ราคาที่แรกเขาตีราคา3 ล้านนะ แต่หลวงพ่อให้ต่อรองลงมาเพราะหลวงพ่อจนใช่ไหมล่ะ ต่อจากบริษัทของเขา เขาก็ลดลงมาให้2,600,000นะที่เรียกเขาเรียก3 ล้านนะแต่ถ้าว่าทางรัฐบาลซื้อก็คงจะ3 ล้านนั่นแหละแต่นี่หลวงพ่อซื้อนะเป็นพระป่าพระดงยากจนนะแต่ก็อยากจะได้ให้เครื่องมือแพทย์กับโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะลูกหลานนะนี่แหละเขาก็เอาเครื่องมือเข้ามาแล้วตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาแต่เดี๋ยวนี้เครื่องมือตัวนั้นกำลังใช้งานอยู่หลวงพ่อว่าให้ใช้งานซะก่อนนะ เป็นที่พอใจ ของแพทย์ซะก่อนในเมื่อเป็นที่พอใจแล้ว ยังค่อยเอาเอกสารมาเพราะเอกสารมากับผู้ ขายมากับคณะแพทย์มาหลวงพ่อก็จะโอนปัจจัยให้เขานี่แหละอันนี้หลวงพ่อก็ยังเป็นหนี้อยู่นะอันนี้ก็คือจวนหนึ่งเล่าให้ลูกหลานได้ฟังเพราะหลวงพ่อไม่ได้มองข้ามโรงพยาบาลโรงเรียนและก็อย่างอื่นอีกหลวงพ่อให้ทางว่าหลวงพ่อบรรยายในการช่วยเครื่องมือแพทย์เนี่ยก็คงจะมากพอสมควร เพราะนั้นจึงเล่าให้ฟังแต่เฉพาะใกล้ๆให้พวกลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมได้ฟังอันนี้คือให้ ช่วยเหลือชุมชนและสังคมแต่พร้อมกันหลวงพ่อเองก็ไม่ได้ มองข้ามในการให้คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดีของให้กับพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม ไปที่ไหนหลวงพ่อก็เอาแจก mp3 บ้างแจกหนังสือบ้างแต่ว่าการแจกหนังสือ mp3 ก็ตามแต่บางครั้งหลวงพ่อก็คิดเหมือนกันนะศรัทธาญาติโยมบางทีศรัทธาญาติโยมได้ไปแล้วก็ทิ้งๆขว้างๆอาจจะมีแต่บางคนก็เอาไปแล้วก็เกิดประโยชน์อย่าง ไม่นานมานี้นะที่หลวงพ่อพูดอย่างวันนี้แหละพระก็เอาไปลงเฟซลงอินเทอร์เน็ตลงยูทูบนะ มันก็ดังไปทั่วโลกอีกเหมือนกันนะทั้งเมื่อกี้เนี่ยก็ชาวอังกฤษนู่นนะเขาก็ส่งหนังสือมาบอกว่าได้ฟังเทศของหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อพูดต่างกลำต่างวาระเป็นที่พอใจเข้าใจในพระพุทธศาสนาในเข้าใจในการเป็นอยู่การอยู่ร่วมกันการอยู่เป็นอยู่ด้วยกันมีความพร้อมเพรียงสามัคคีกันรักเมตตากันในหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ ดิฉันฟังแล้วเข้าใจนี่แหละเพียงแค่นี้เองหลวงพ่อก็เป็นที่พอใจเพราะว่าศรัทธาญาติโยมลูกหลานที่ได้อยู่ทุกมุมโลก เพราะทุกวันนี้โลกมันแคบนะโลกมันแคบพอพูดออกไปเนี่ยก็ได้ยิน ทั้งดีทั้งชั่วนะลูกหลานนะถ้าว่าใครทำความชั่วเนี่ยความชั่วก็ดังไปเร็วเหมือนกันถ้าใครทำความดีความดีก็ดังเร็วเหมือนกันเพราะนั้นให้พวกเราสั่งสมแต่คุณงามความดีอย่างวันนี้ละ พวกเราได้มาร่วมมารวมกัน อำเภอสังคมหาทุนเพื่อสร้างโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลแห่งนี้ นี่แหละกิตติศัพท์ตัวนี้ก็ดังระบือไปทั่วโลกอีกเหมือนกันเพราะพวกเรามีน้ำใจเพราะขณะนี้นะหลวงพ่อก็อ่านตัวแรกแล้วนะขณะเศรษฐกิจอย่างนี้นะ บ้านเมืองของเราเศรษฐกิจไม่ค่อยดีทั่วโลกไม่ใช่เมืองไทยของเราแห่งเดียว ได้เงินทั้ง8 ล้านนะก็รู้สึกว่าเป็นที่พอใจ แต่ว่าถ้าว่าโรงพยาบาลสังคม เมื่อทำไปแล้วนะยังมีปัญหาอีกนะขอให้คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายเงี่ยงหูฟังนะเดี๋ยวหลวงพ่อเองจะเป็นผู้สนับสนุนนะแต่หลวงพ่อเล็กกับหลวงพ่อจันมีจะเป็นหัวหอกนะเป็นผู้นำนะหลวงพ่อจะเป็นผู้สนับสนุน ให้กับ โรงพยาบาลและให้เครื่องมือแพทย์ให้พวกเราคอยฟังถ้าพวกเราคอยฟังแล้วคงจะมีการทอดผ้าป่าสามัคคีอีกสัก2 หรือ 3 ครั้งที่ว่าโรงพยาบาลของเราถ้าได้อย่างนี้นะ ถ้าได้อย่างวันนี้ล่ะ ต่อทอดสัก2 3 4 ครั้งก็น่าจะเพียงพอนะเพราะนั้นขอให้ท่านผู้ใดก็ตามนะที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อเนี่ยอยู่ในกรุงเทพ เราเห็นว่าโรงพยาบาลเขายังขาดเหลือขาดตกอยู่เรื่องจตุปัจจัยก็ขอให้โอนเข้ามาถามมาทางโรงพยาบาลอำเภอสังคมผอ.อำเภอสังคมหรือท่านหลวงพ่อเล็กก็ได้หลวงพ่อจันมีก็ได้ โอนเข้ามา กับให้ท่านเป็นผู้รับรู้รับทราบแล้วก็จะได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับโรงพยาบาลหลวงพ่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองต่อพี่น้องประชาชนต่อลูกหลานของท่านเอง บางทีพวกตัวของท่านเองนะมาเที่ยวในละแวกนี้บางทีเอามาชมพระภูก้อนบ้าง มาดูผาตากเสื้อบ้างมากับเจดีย์หลวงปู่เหรียญหลวงปู่เทศนะ มาเจ็บไข้ได้ป่วยในละแวกนี้นะพวกเราก็จะได้มา อาศัยหรือว่ามาเข้ามารับบริการโรงพยาบาลอำเภอสังคมของพวกเราเพราะนั้นอำเภอโรงพยาบาลเป็นของพี่น้องประชาชนเป็นของพวกเราทุกหมู่ทุกเหล่าอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวแล้วนะเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้มาร่วมมารวมกัน ถวายในคราวนี้ครั้งนี้ขอให้เป็นพลัง เกื้อกูลหนุน พวกเรา ไปอยู่ณสถานที่ใดคำว่าตกทุกข์ได้ยากอย่าได้มีให้มีแต่ความเจริญให้มีแต่ความผาสุกสุขกายสุขใจ แล้วก็พวกเรา ปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมนะก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ แต่หลวงพ่อเองนะ ที่ประกาศนี่นะ หลวงพ่อเอง ถ้าจะว่าหนักไหมหลวงพ่อก็หนักอยู่คือว่าหนักคำนี้ก็คืออะไรนะ คือหนักคำนี้นะก็คือ หลวงพ่อรับสร้างเจดีย์รับคือองค์เจดีย์หลวงตามหาบัวน่ะที่วัดป่าบ้านตาดหลวงพ่อพูดต่อหน้าผู้ว่าราชการจังหวัดฐานะกำนันวันนั้นมีพระองค์ทูลกระหม่อมฟ้าหญิงประทับอยู่ด้วยหลวงพ่อว่ากลุ่มของหลวงพ่ออินถวายเนี่ยวัดป่านาคำน้อยเนี่ย หลวงพ่อจะรับ สร้างพระเจดีย์ขององค์หลวงตามหาบัว50 ล้านบาทเนี่ย เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเอง จะทำสิ่งไหนก็ตามใจก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เพราะจุดนั้นมันยังมีอยู่หลวงพ่อจะต้องหาจตุปัจจัยให้ส่วนนั้นแต่เอาเถอะนะวันนี้นะหลวงพ่อมาเห็นโรงพยาบาลอำเภอสังคมแล้วแต่วันนี้หลวงพ่อไม่มีตังค์นะแต่หลวงพ่อจะพูดกับหลวงพ่อเล็กนะหลวงพ่อประวรณาไว้นะจะโอนเข้ามาจำนวนเงิน1 ล้านบาทวันนี้นะ จะช่วยหลวงพ่อเล็ก1 ล้านบาทในคราวนี้ครั้งนี้นะรวมแล้วจดบันทึกไว้เลยนะ เป็น9,900,000ตามไม่จริง900,000เอาอีกสัก100,000ก็ได้นะฮะเป็น10 ล้านจะก็ดีไหมเนี่ย นี่แหละคณะศรัทธาญาติโยมพอประกาศออกไปแล้วยังขาดอยู่นะ ยังขาดอยู่ก็มีผู้มีศรัทธาร่วมสมทบอีก บอกว่าถึงยังไงจะสมทบให้ถึง10 ล้านบาทนะ อนุโมทนานะ10 ล้านบาทวันนี้นะ10 ล้านกว่าบาทหน่อยๆนะ
หลวงพ่อ1 ล้าน
คุณสมาน คุณากร ไพบูลย์สิริ อันนี้ก็บอกว่าจะสมทบให้รวมกันจะให้ถึง10 ล้านนะ เอาอีกสักล้านหนึ่งก็ได้เนี่ยวะ
8905855
เอารับพรนะทีนี้นะ อุทิศส่วนกุศลนะพวกเราศรัทธาญาติโยมลูกหลานหาโอกาสอย่างนี้หาได้ยากได้มารวมกันทำบุญสร้างโรงพยาบาลสาธารณประโยชน์แก่ ของคนทั่วโลกอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว เอาต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวัน สุขีทีขายยุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจ จังวุธาปจายโน จันตารโอ ธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเว นัสสัพพธรรมา นุภาเว นัสสัพพสังฆา นุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเว นะจตุราสิติสหัสธรรมัก นุภาเวนะปิตากันตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต อันตรายาสัพ อุปัฏฐวาสัพเพ เตทุนนิมิตตาสัพเพเต อาวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏทโกธนาวัฏทโกสิริวัฏทโกยสวัฏทโกภลวัฏ วันนาวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาโทคาโรคาพยาเวลาโสกาสาตุจุปัต อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจาเตสัสสะสยเสทิทานัง ลาพังโส ทิภาคยะสุขังพลังสิริอายุจวัน โนจะโพ ขังวุฒิจยสวะสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ภาวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมา นุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพ คาลังราคันตุสัพ วตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต